ครับผมก่อนอื่นก็ต้องขอสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่น่ารักทุกท่านนะผมเดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการส่ง ไลน์นะผมส่งข้อความต่างๆนะผมโดยที่ไม่แจ้งเตือนให้กับ คนที่เราส่งให้นะผม อันดับแรกนะผมก็ให้เราไปที่ไลน์ของเราได้เลยนะผมล่าสุดนะผมก็ไลน์ได้มีการอัปเดตเข้ามาใหม่นะผม เมื่อเราเข้ามาในไลน์ตรงนี้แล้วนะผมให้เราไปที่คำว่าการตั้งค่าได้เลยนะผม จากนั้นก็ผมให้เราเลื่อนขึ้นมาครับผมเลื่อนขึ้นมาตรงนี้จะมีคำว่า ไลน์ Lab นะครับผมให้เราคลิกเข้าไปในจุดนี้ได้เลยนะผม จากนั้นก็ผมให้เราเลื่อนขึ้นมาครับผมตรงจุดนี้ผมจะมีข้อความเนี่ยผมจะมีแบบการตั้งค่านะผมว่าถ้าใครยังไม่เปิดจุดเนี้ยก็ให้เปิดได้เลยนะผมแต่ของผมเปิดไว้แล้วนะปกติมันจะเป็นแบบนี้นะผมแต่ถ้าเราเข้ามาแล้วเราเปิดตรงนี้ได้เลยนะผมตรงนี้จะมีย่อยเข้ามาว่า คุณสามารถส่งข้อความโดยไม่ให้มีการแจ้งเตือนในกรณีแบบไม่อยากให้รบกวนแบบนี้ผมนอกจากการใช้ส่งข้อความแล้ว รูปหรือว่าต่างๆสติกเกอร์ต่างๆนะผมก็ เนี่ยผมสามารถส่งข้อความได้โดยวิธีนี้โดยแตะปุ่มค้างไว้นะผมแล้วเลือกวิธีที่ต้องการจะส่งนะผมก็คือเราเปิดฟังก์ชันนี้ ไว้เลยนะผมแล้วเราอยากจะส่งแบบ ให้เขารู้หรือว่าไม่อยากให้เขารู้ก็ทำได้เช่นกันนะผมแต่ถ้าเราไม่ได้เปิดจุดนี้ไว้นะ ก็จะส่งแล้วก็จะแจ้งเตือนทันทีให้กับ คนที่เราส่งให้เลยนะผมอันนี้คือก่อนที่ผมจะเทสนะผมสรุปคือมันไม่แจ้งเตือนจริงๆนะผม เดี๋ยวเราคลิกเข้ามาครับผมตรงนี้ผม ปุ๊บอันนี้คือการส่งธรรมดาใช่ไหมเมื่อเรามาสติกเกอร์แล้วกดค้างแล้วก็กดส่งแบบนี้ผมแต่ถ้าเราเปิดฟังก์ชัน ไลน์ Lab ตรงนั้นแล้วนะผมก็เมื่อเรากดมาแบบนี้เราจะกดส่งใช่ไหมให้เราคลิกตรงนี้ค้างไว้เลยนะผม ตรงที่เราจะส่งกดค้างไว้ผมตรงนี้ก็จะมีข้อความขึ้นมาว่า จะส่งตามปกติหรือว่าจะส่งโดยไม่แจ้งเตือนนะผมตรงนี้ก็ถ้าเวลาอะไรดึกๆต่างๆนะผมเราก็ส่งโดยไม่แจ้งเตือนแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะผมแล้วถ้าเขาเข้ามาอ่านตอนกี่โมงกี่ยามอะไรก็แล้วแต่ถ้าเขาตรวจสอบข้อความของเรา เดี๋ยวเขาก็จะรู้เองนะผมว่าเราส่งอะไรไปให้เขานะผมโอเคนะผม ก็จะประมาณนี้นะผมคลิปนี้ผมท้ายที่สุดนี้ผมหากใครชอบคลิปนี้ผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องผมไว้ด้วยผมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าผมขอบคุณครับสวัสดีครับ